พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่แปดเมษายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเพนนีจอยไอบาร่าคากายันฟิลิปปินส์ในหัวข้อเรื่องวางใจในพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อเจ็ด คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพรคือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า คุณเคนนีจอยไอบาร่าเป็นพยานว่า
ที่ที่ดิฉันอาศัยอยู่มีเพียงสองฤดูกาล คือฤดูฝนและฤดูแล้ง เดือนเมษายนและพฤษภาคม มักจะเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด และในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เราประสบกับวันที่ร้อนจัดอย่างรุนแรงโดยไม่มีฝนตกเลย เมื่อไม่นานมานี้ แหล่งน้ำที่ครอบครัวของดิฉันใช้เริ่มแห้งขอด และปั๊มน้ำของเราที่ใช้งานอยู่ก็หยุดทำงาน ดิฉันอ่านพาดหัวข่าวที่บอกว่าเรามีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเผชิญสภาพอากาศที่เรียกว่าเอลนีโญ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ดิฉันรู้สึกกลัว เพราะกระแสน้ำอุ่นของเอลนีโญมีส่วนเกี่ยวข้องกับความแห้งแล้งในประเทศดิฉัน มันจะร้อนเกินกว่าที่เราจะทนได้ มันจะลำบากแค่ไหนหากไม่มีน้ำ แล้วครอบครัวของเราจะดื่มอะไร พระเจ้าทรงทราบว่าเราต้องการอะไร และเวลาใดที่เราต้องการ ในขณะที่ดิฉันกำลังอ่านบันทึกประจำวันของตนเอง ดิฉันเห็นว่าเมื่อสองสามวันก่อน ดิฉันได้จดบันทึกเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ด ข้อห้าถึงข้อสิบไว้ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้เปรียบเทียบถึงผู้ที่วางใจในมนุษย์กับผู้ที่วางใจในพระเจ้า ในข้อแปดกล่าวว่า ผู้ที่ความวางใจของเราอยู่ในพระเจ้า เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เตือนให้ดิฉันวางใจและมุ่งจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า ไม่ว่าฤดูกาลจะเปลี่ยนไปอย่างไร ดิฉันสามารถวางใจได้ว่าพระเจ้ายังคงสัตย์ซื่อในทุกสิ่ง ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะวางใจในพระเจ้า ท่ามกลางฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่อาศัยอยู่ในที่แห้งแล้ง ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบว่า พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและไว้วางใจได้ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมุ่งมองที่พระองค์ ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเข้ามาในชีวิตก็ตาม อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ